เด็กๆแนะนำหน่อยครับว่าวันนี้เราทำอะไร
สวัสดีครับ เราเล่นเกมอยู่
เกมอะไรลูก
เกมนี้นะครับเกมกินน้ำเล่น
เกมลองดูดน้ำดูใช่ไหม ลองดื่มดู
ใช่
แล้วก็ทายว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ
มีกาโตะมีน้ำกาโตะมีน้ำส้ม
อืม
มีน้ำเคียวริคุ มีน้ำอันนี้ฮะ นี่
อะไรอ่ะ
น้ำตาลซอยฮะ
อืม
น้ำนมข้าวโพด
อืม
น้ำเกลือแร่
อืม
ไวตามิล
อืม
เป๊ปซี่แล้วก็น้ำข้าวโพด
อืม เอ้ย
เฮ้ยน้ำมะพร้าว
ไหนน้ำมะพร้าวมันสติกเกอร์ไม่โชว์ค่ะ โอเค ผิดด้านนะ โอเค พร้อมเริ่มหรือยังครับ
เอาเริ่มแล้วครับ
เอาลุย โอ้โห
เฮ้ยกาโตะครับ อร่อยของจริงครับ
อื้อหือ มีประโยชน์ทั้งนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องแอบมอง
ไม่ต้องแอบมองในรูดิขี้โกงป่ะเนี่ย เอาถูกต้อง
ไปต่อไปคู่กันเล็กไปสอง
รสชาติมันเป็นยังไงไอ้เนี่ยคาพริกเนี่ย
เปรี้ยวครับเปรี้ยวเปรี้ยวมาก น้ำอะไรเนี่ย ไอ้นี่ไม่เคยกิน อะไรเนี่ย มันแบบ ยาก อะไรอ่ะ น้ำเปล่า
อื้อหือ อื้อหือ โอ้โหเก่งขนาดนี้โตไปเป็นผู้ชายขายน้ำได้ อุ้ยผิดด้านวางดีหน่อย
พอแล้วเลย เคียวคุ
อื้อหือโอ้โหสุดยอด
ได้ดูเลย ได้ดู
อ่ะพร้อมหรือยัง น้องลีนพร้อมหรือยังคะ
เอาละค่ะ
ว่าจะผ่านในรอบแรกไหม
ค่ะค่ะ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ค่ะ
เอาเริ่มเลยค่ะ
โรเจอร์ซาเดอร์
รสชาติมันเป็นไงคะ
เปรี้ยวๆหวาน
อื้อหือ
ดูได้ประมูล
อื้อหืออันนี้ไง อื้อหือมันจะมิ้วอ่ะ มันคืออะไรคะ อืม มันคืออะไรคะ คาพริกเหรอ <laughs> อื้อหือ ไม่รู้แต่ก็ทายถูกเหรอ
น้ำแบบโคตรเย็น
ทำไมอร่อยเหรออย่าดื่มบ่อยนะอุ้ยมีซ้ำมีซ้ำ
โอ้ยเยอะไปมันบดเองด้วย แพงอะไร พ่อหาซื้อจากที่ไหน มันอยู่ไหนพ่อแป๊บซี่
พ่อก็ซื้อตามร้านนะครับ
พ่อไม่ได้ปล้นมาจากขโมยใช่ไหม
ไม่
พ่อปล้นจากขโมยพ่อเลี้ยงเอง
อื้อหือ
เนี่ยไปตอบปัญหา
โอ้โหทำไมทายถูกกันหมดเลยล่ะ
มันง่ายต้องให้มีเริ่มก่อนครับพ่อน้องเขาจะก๊อปปี้หนู
อื้อหือ
เดี๋ยวรอของที่ทำแบบงบขายเนี่ย
<laughs> เอาเด็กๆพูดให้ฟังหน่อยสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
อื้อหือบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ไปไง เกมเมื่อกี้ ใครชนะ
งง
อื้อหือ หนึ่งรอบเท่ากันทั้งสองครั้งอื้อหือ โอ้โห นี่หลังจบเกมแล้ว มัน เป็นการ ซื้อน้ำเลี้ยงน้ำเด็กใช่ไหม <chuckles>